เราจะตามหาประตูที่เราจะต้องไปนั่งรอขึ้นเครื่องยังไง วิธีใช้อุปกรณ์ต่างๆบนเครื่องบินต้องทำยังไงบ้าง การต่อเครื่องบินระหว่างประเทศจะเป็นเรื่องยากหรือเปล่า เดี๋ยวสนจะมาสรุปในคลิปนี้ให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับสนอีกแล้วนะคะ กับช่อง Sonthaya Fix วันนี้สนจะมาแชร์วิธีการตามหา gate หรือประตูที่เราจะต้องไปนั่งรอขึ้นเครื่องนะคะสำหรับใครหลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าต้องเดินไปทางไหนต้องดูตรงไหน แต่สนก็เชื่อว่าสำหรับมือใหม่สำหรับคนที่ขึ้นเครื่องเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจะต้องดูตรงไหนแล้วก็จะต้องเดินไปทางไหน รวมไปถึงการต่อเครื่องบินสำหรับคนที่เดินทางแบบต้องต่อเครื่องบินนะคะสนเพิ่งเดินทางมาถึงสวีเดนเมื่อวันที่ 1 สนเดินทางโดยสายการบิน Qatar แล้วสนก็ไปต่อเครื่องสนามบินโดฮาประเทศ Qatar สนก็เลยถือโอกาสทำคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ นอกจากนี้สนก็จะมาแชร์วิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆบนเครื่องบินของสายการบิน Qatar ด้วย ซึ่งสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นการขึ้นเครื่องเป็นครั้งแรก คนที่เดินทางมาประเทศสวีเดน หรือต้องขึ้นเครื่องบินของสายการบินนี้ ก็สามารถมาดูวิธีการใช้อุปกรณ์บนเครื่องบินนี้ได้นะคะ หรือถ้าเป็นสายการบินอื่น จริงๆแล้วสนก็คิดว่ามันจะไม่แตกต่างกันมากนะคะ เราก็สามารถดูแล้วก็เอาไป adapt กับการใช้กับสายการบินอื่นได้ ก่อนอื่นเราไปดูวิธีการตามหาเกตที่เราจะต้องไปนั่งรอขึ้นเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากที่สนโหลดกระเป๋าแล้วก็ทำการเช็คอินที่เคาน์เตอร์ด้านหน้ามาแล้วนะคะ สนก็จะได้รับตั๋วมา2ใบ ใบแรกก็คือจากกรุงเทพถึงโดฮาประเทศ Qatar นะคะ สนต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินโดฮานะคะ ส่วนใบที่2ก็จะบินจากสนามบินโดฮาไปสนามบินออร์ลันดาที่ประเทศสวีเดน หลังจากที่เราได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้วนะคะ ก็ให้เราดูประตูรอขึ้นเครื่องนะคะ ดูตรงคำว่า gate ของสนก็จะอยู่ที่ gate E5 ตามรูปเลยนะคะ หลังจากที่เราผ่านด่านเครื่องสแกนสัมภาระเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราดูตรงบอร์ดป้ายนะคะว่า gate ของเราอยู่ที่ประตูไหน อย่างของสนอยู่ที่ gate E เราจะสังเกตเห็น D6 ถึง D8 E1 ถึง E10 F1 ถึง F6 แล้วก็ G1 ถึง G5 จะต้องเดินไปทางขวานะคะ ส่วน A1 ถึง A9 B1 ถึง B9 C1 ถึง C10 D1 ถึง D4 แล้วก็ S101 ถึง S128 ให้เดินไปทางซ้ายนะคะ เกตของโซน E5 ก็ต้องเดินไปทางขวานะคะ ระหว่างทางที่เราจะเดินไปขึ้นเครื่องนะคะ เขาก็จะมีบอร์ดให้เราดูตลอดทาง ว่าเราควรที่จะเดินไปทางไหน ส่วนของสนเป็นเกต E5 นะคะ สนก็จะเดินไปตาม E1 ถึง E10 นะคะ อย่างเช่นป้ายนี้นะคะ สนก็จะต้องเดินไปทางซ้าย พอเดินมาถึงทางนี้นะคะ มันก็จะเป็นทางแยก ถ้าเดินไปทางขวาก็จะไปเกต G1 ถึง G5 แต่ถ้าเราเดินไปทางซ้ายก็จะเป็นเกต E1 ถึง E10 นะคะ พอเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นป้ายตัว E นะคะ แสดงว่าเรามาถึงเกต E แล้วนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ มันก็จะมีแต่เกต E เกต E1 ถึง E10 ให้เราเดินตามป้ายตรงนี้ไปเลยค่ะ เกตของสน E5 นะคะ สนก็จะเดินไปทางซ้าย เดินมาเรื่อยๆ มันก็จะเจอ E3 ก่อน จากนั้นก็จะเป็น E5 นะคะ พอมาถึงที่เกตแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นโชว์ให้เราเห็นว่าเป็นสายการบิน Qatar flight บิน QR 831 แล้วก็บินไปโดฮานะคะ ให้เราดูตรงนี้แสดงว่าถ้ามันตรงกับตั๋วเครื่องบินของเราแล้วแสดงว่าเรามาถูกที่แล้วนะคะ หลังจากที่เราขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ ก็ให้เราดูที่นั่งของเราว่าเป็นที่นั่งเบอร์อะไรนะคะ เลขที่นั่งของสนก็จะเป็น 32B นะคะ สังเกตตรงนี้มันจะเป็น 32C B A ดังนั้นสนก็จะต้องได้นั่งตรงกลางนะคะ พอเราเจอที่นั่งแล้วก็ให้เรานำกระเป๋าหรือสัมภาระที่เรานำขึ้นเครื่องมาด้วย ไว้บนลิ้นชักที่อยู่ตรงด้านบนศีรษะของเรานะคะ หลังจากที่เราได้ที่นั่งแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำก็คือการรัดเข็มขัด วิธีการก็คือให้เรานำสองด้านนะคะ มาเสียบเข้ากันแบบนี้นะคะ และถ้าเราต้องการที่จะเอาออก ก็ให้เรายกขึ้นแบบนี้ แล้วก็ดึงออกจากกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้รับหูฟัง1อัน ผ้าห่ม1อัน แล้วก็หมอน1ใบนะคะ ทุกคนจะได้เหมือนกันหมดนะคะ ในแต่ละที่นั่ง หูฟังเราก็จะมีไว้ใช้เวลาที่เราต้องการที่จะดูหนังฟังเพลง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงที่ไว้ใช้ส่วนบุคคลนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้ใช้เวลาที่สำหรับบางคนที่เวลาขึ้นเครื่องแล้วก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน เขาก็จะอ้วกลงในถุงใบนี้ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจอทีวีด้านหน้าของเรานะคะ เราจะมีไว้สำหรับดูหนังฟังเพลงหรือเอาไว้สำหรับการช้อปปิ้งก็ได้นะคะ สังเกตว่าเราจะเห็นเลขที่นั่งตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือเลขที่นั่ง 32B ถ้าเราเห็นตรงนี้แล้ว และตรงกับที่นั่งของเราเราก็แสดงว่าเรานั่งถูกที่แล้วนะคะ ส่วนด้านล่างทีวีก็จะมีรีโมทคอนโทรล มีที่เสียบหูฟัง แล้วก็ที่เสียบ USB ที่เสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ส่วนด้านบนศีรษะของเราก็จะมีที่ปรับอากาศนะคะ เราสามารถจะปิดหรือเปิดหรือหมุนไปในทิศทางที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างนะคะ สำหรับคนที่เวลาอยากอ่านหนังสือ หรือทำงานในขณะที่เขาปิดไฟบนเครื่องแล้ว เราก็สามารถเปิดไฟตรงนี้ได้นะคะ แล้วมันก็จะไม่เป็นการรบกวนเพื่อนที่นั่งข้างๆด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็จะเปิดเฉพาะที่นั่งของเรา เช่นสนนั่งอยู่ตรงกลาง สนก็จะเปิดเฉพาะอันตรงกลางนะคะ ส่วนตรงด้านล่างนี้นะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์รูปภาพให้เราดูว่า ควรที่จะรัดเข็มขัดอยู่ตลอดเวลา ส่วนในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เราต้องการที่จะใช้เสื้อชูชีพนะคะ เราก็สามารถหยิบได้ตรงใต้ที่นั่งของเรานะคะ ส่วนจอทีวีด้านหน้านะคะ เราก็สามารถกดเปลี่ยนภาษาตามที่เราต้องการได้ การใช้งานหน้าจอทีวีนะคะ เราจะใช้รีโมทคอนโทรลหรือว่าเป็นแบบสัมผัสก็ได้นะคะ เราจะกดเข้าไปดูหนังฟังเพลง เราก็สามารถใช้มือกดสัมผัสได้เลยนะคะ ส่วนตรงด้านหน้าของเราก็จะมีที่วางถาดอาหาร เวลาที่พนักงานมาเสิร์ฟอาหารให้เรานะคะ เราก็สามารถวางถาดอาหารบนนี้ได้ แล้วก็ สามารถเปิดปิดได้ตามในคลิปนี้เลยนะคะ ส่วนวิธีเปิดประตูห้องน้ำบนเครื่องบินนะคะ เราก็ใช้มือผลักไปแบบนี้ได้เลยนะคะ พอเข้ามาด้านในก็ให้เลื่อนปุ่มนี้ไปทางซ้าย เพื่อล็อกประตูห้องน้ำส่วนวิธีการกดชักโครกนะคะ หลังจากที่เราทำธุระเสร็จแล้ว ให้เราดูตรงปุ่มข้างหลังด้านหลังนี้นะคะ ให้เรากดลงไปเลยแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่กระดาษทิชชู่นะคะ ด้านบนก็จะเป็น ทิชชู่เช็ดมือ หลังจากที่เราล้างมือเสร็จนะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่เราใช้เสร็จนะคะ เราก็ จะทิ้งลงในถังขยะด้านล่างนี้นะคะ ตามนี้เลย ส่วนวิธีการใช้ก๊อกน้ำนะคะ ถ้าเราต้องการใช้น้ำร้อนก็กดไปที่สีแดง แต่ถ้าเราต้องการที่จะใช้น้ำเย็นแล้วก็กดไปที่สีน้ำเงินนะคะ ตามคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับผู้ปกครองที่มีเด็กไปด้วยนะคะ ก็เวลาจะเปลี่ยนผ้าอ้อมเขาก็จะมีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ในห้องน้ำนะคะ โดยการ ดึงลงมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็ทำธุระให้เสร็จแล้วก็ ปิดเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราทำธุระเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเปิดประตูโดยการเลื่อนมาทางขวาแบบนี้ แล้วก็ผลักประตูออกไปแบบนี้ได้เลยค่ะ พอไปถึงสนามบินโดฮาเป็นสนามบินที่เราจะต้องเปลี่ยนเครื่อง ให้เราสังเกตป้ายคำว่า transfers นะคะ ให้เราเดินตามป้ายนี้ไปเลย เราจะสังเกตเห็นป้ายสีชมพูนะคะ จะเขียนว่า transfer เราก็เลี้ยวซ้าย แต่ถ้าเป็นป้ายอีกอันนึงที่ตรงไปนะคะ ก็จะเป็นป้ายที่เราต้องไปรับกระเป๋าสำหรับคนที่ไม่ต้องต่อเครื่อง ไม่ต้องเดินทางต่อ ไปรับกระเป๋าแล้วก็ กลับบ้านได้เลยนะคะ สำหรับตั๋วเครื่องบินไปที่2ที่เราได้รับจากสนามบินต้นทางนะคะ เขาจะไม่มีเกตให้เรานะคะ ว่าเราต้องไปรอที่เกตไหน ดังนั้นเราจะต้องไปดูที่บอร์ด ในสนามบินที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเครื่องเองนะคะ พอเราดูเสร็จแล้วเราก็ ให้ไปรอที่ เกตนั้นได้เลย ส่วนกระเป๋าใบใหญ่ที่เราโหลดใต้ท้องเครื่อง เราก็ไปรับที่สนามบินปลายทางได้เลยนะคะ
สำหรับ EP นี้สนก็มีเรื่องมาแชร์เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคน ก่อนจากการสนขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ที่กดติดตาม คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สน ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ต้องการให้สนทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือมีคำถามอะไรก็ให้คอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สนจะไปหาข้อมูลแล้วก็ทำคลิปไว้ให้สำหรับวันนี้สนขอลาไปก่อนไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ